สวัสดีครับค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายนครับ วิเคราะห์ราคาทองคำกันครับกับผมจักรกริช คุปประตกุลครับ ราคาทองคำดูกราฟ รายวันกันเลยครับ นะครับเป็นขึ้นมาสามวันนะครับแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็อ่ะเริ่มมีการพักตัวแล้วนะครับ เป็นขาขึ้นเริ่มมีการพักตัวครับ มาดูกันกราฟสี่ชั่วโมง นะครับ เป็นขาขึ้นมาสามวันนะครับเริ่มพักตัวนะครับพักตัวตรงนี้นะครับ ก็ เป็นการพักตัวครับแต่ว่า ยังมองไม่เห็นแรงซื้อนะครับ ตามหลักการของเราก็คือเมื่อ แนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับเป็นขาขึ้น เรารอจังหวะพักตัวนะครับลงพักตัวลงมาอยู่นะครับ แล้วรอแรงซื้อนะครับตรงนี้พักตัวอยู่แล้วก็แรงซื้อรอดูว่ามีแรงซื้อมาหรือยังนะครับยังยังนะครับแรงซื้อยังไม่เข้ามานะครับ นะครับดูกราฟหนึ่งชั่วโมง นะครับขึ้นมาเริ่มพักตัวแล้วนะครับ พักตัวแต่ว่าแรงซื้อยังนะครับสังเกตว่าจุดจุดโลยัง ยังลดลงอยู่นะครับ อันนี้ก็ยังเป็นแรงขายอยู่นะครับ แรงถ้าหากว่าจุดโลอันนี้ ยกขึ้นนะครับจุดโลนี้ยกขึ้น นะดูตรงนี้ เนี่ยจุดโลลดต่ำลงนะถ้าจุดโลตรงนี้ยกขึ้น นะครับก็จะเริ่มเห็นว่าเป็นแรงซื้อเข้ามานะครับเพราะนั้นเราสามารถจะเปิดออเดอร์ buy ได้นะครับ แนวโน้มขาขึ้นนะครับเปิดออเดอร์ buy นะครับเราไม่เปิดออเดอร์ sell นะครับ แต่ buy ในจุดสูงสุดที่ที่เมื่อวานที่ที่อธิบายฟังเนี่ยว่าจุดสูงสุดตรงนี้เราเราไม่ buy ตรงนั้นนะครับ รอว่าอ่ะเริ่มมีแรงซื้อย่อตัวลงมาเนี่ยย่อตัวลงมาแล้ว นะครับ แล้วก็รอจังหวะมีมีแรงซื้อนะครับแค่นั้นเองนะครับดูว่าใกล้เคียงแล้วนะครับเนี่ยผมสังเกตว่า จุดโลอันนี้ลดต่ำลงนะครับจุดโล จุดโลที่หนึ่ง นะครับจุดโลที่สองนะครับลดต่ำลง จุดโลที่สามเนี่ย ยังนะครับยังไม่เห็นนะครับ อาจจะลงมา ต่ำกว่าจุดโลที่สองก็ได้หรืออาจจะลงมาไม่ถึงนะครับอาจจะลงมาไม่ถึง สามเจ็ดห้าศูนย์ ตรงนี้นะครับ ถ้าลงมาไม่ถึงแล้วมีแรงซื้อขึ้นไปเนี่ย สามารถเปิดออเดอร์ buy ได้นะครับ เพราะมีโอกาสว่าแรงซื้อขึ้นแล้วสามารถเอาชนะแนวต้านตรงนี้ได้นะครับ แนวต้านจุดสูงสุดเดิมนะครับ สามเจ็ดเก้าหนึ่ง นะครับ จุดสูงสุดนะครับของราคาทองคำครับ คาดว่านะครับแรงซื้อน่าจะมาคืนนี้นะครับ คาดว่าแรงซื้อน่าจะมาคืนนี้ แต่ไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่นะครับ ก็รอดูว่ามีแรงซื้อเมื่อไหร่นะครับ เราเปิดออเดอร์ได้เลยนะครับ จังหวะเปิดออเดอร์จะประมาณใกล้เคียงแล้วล่ะครับ ครับ ก็ตามนี้ครับ ตัวผมเองกำลังดูสถานการณ์ว่า รอแรงซื้อแค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้เป็นการย่อตัวลงมาแล้ว แล้วก็จากตรงนี้ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเนี่ย ก็สอง สองหมื่นห้าพันจุดนะครับ ตรงเนี้ย ขึ้นไปเนี่ย สองหมื่นห้าพัน จุดนะครับ ก็ถือว่า เป็น เป็น เป็นราคาที่ค่อนข้างได้เปรียบนะครับ แล้วก็ ราคาถ้าขึ้นไปมีแรงซื้อขึ้นไปนะครับ แล้วถ้าหากว่าสามารถเอาชนะแนวต้าน สามเจ็ดเก้าหนึ่ง ได้ขึ้นไปสูงสูงกว่า ราคาก็ ถือว่าแนวโน้มก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าหากว่า แรงซื้อทำทำราคาขึ้นไปไม่ถึง สามเจ็ดเก้าหนึ่ง แล้วเป็นแรงขายก็ จะเป็นการวิ่งในกรอบ แล้วก็มีแนวโน้มว่า จะเปลี่ยนจากขาขึ้นเป็นขาลงนะครับ ก็ ผมเองก็เริ่มเริ่มสังเกตว่าใกล้จะเปลี่ยนจากแนวโน้มขาขึ้นเป็นขาลง แต่ตอนนี้ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ยังเป็นขาขึ้นอยู่ รอแค่แรงซื้อมาเท่านั้นเอง ยังไม่เปลี่ยนเป็นขาลงนะครับ ขาลงจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ จุด จุดโลนะครับ ลดต่ำลงเรื่อยๆนะครับ นั่นจะเป็นขาลงนะครับ จุดโลที่หนึ่ง จุดโลที่สอง แล้วจุดโลที่สามเนี่ยลดต่ำลงมานะครับ ก็มีโอกาสจะเป็นขาลงนะครับ แต่ตอนนี้ยังนะครับ จุดโลที่หนึ่ง จุดโลที่สอง จุดโลที่สองเนี่ย ลดต่ำลงก็จริง แต่ว่ายังมีแนวรับตรงนี้อยู่นะครับ แนวรับตรงนี้ก็ยังเป็นแนวรับที่ สามเจ็ดสามเก้า เนี่ย เป็นแนวรับที่สามารถ ดันราคาให้ขึ้นไปได้นะครับ เพราะว่าแนวโน้มยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ โอเคครับผม ตามนี้เดี๋ยวดูว่าคืนนี้เนี่ยเราจะได้โอกาสเปิดออเดอร์ไหมนะครับ แล้วเปิดแล้วปิดที่เมื่อไหร่ แล้วมาดูกันครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ผลลัพธ์จากวันนี้เป็นยังไงครับ ก็ขอแรงสนับสนุนขอกำลังใจจากทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ค่ำคืนนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ